โอ้ซีโม่แข่งกับต้นหอมเขาเก่งมากเลยอะ โอ้โห เร็วซีโม่เร็วสุดยอดเร็วแถวที่สองเร็วเอาให้วงกลมสวยๆเลยนะลูก ไม่ออกนอกเส้นหุย ต้นหอมซีโม่เขาลากสวยมากเลยลูกโอ้โห โอ้โหคุณลุงภูมิใจมากเลยอะ พี่เฟรมทำของพี่เฟรมครับ โอ้โหต้นหอม โอ้โหต้นหอมก็เก่งอะ โอ้โห ใครจะชนะเนี่ย โอ้โห โอ้โหไม่มีใครยอมแพ้เลยโอ้โหเอาไม่เป็นไรผิดก็แก้ลูกยังลบลบเลยเอาให้สวยที่สุดเลย ผิดไม่เป็นไรลูก ผิดเรารู้จักแก้แสดงว่าเราเก่งคนที่ผิดแล้วไม่แก้เก่งสู้คนที่ผิดแล้วแก้ไม่ได้ใช่ไหมครับเก่งมากเลยเร็วๆเลยเร็วๆเลยลูก ลูกบัวคะทำของลูกบัวค่ะเร็วๆค่ะ เสร็จแล้วทำข้อต่อไปค่ะลูก เร็วๆเลยลูกโอ้โหเส้นตรงมากโอ้โหภูมิใจมากเลย โอ้โหต้นหอมเริ่มแถวสองแล้ว โอ้ว้าว เร็วเร็วเร็วไม่ต้องมองเขาลูก ทำของเราให้สวยมาก โอ้โหลูกบอลลูกเล็กสุดของซีโม่ต้องสวยที่สุดเลยลูกแล้ว
ครูค่ะ
ขาลูก
one four four
ว้าวเอาแถวนี้ให้เสร็จเลยซีโม่เร็ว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 
อันนี้อ่านว่าไง
สะกดก่อนสิลูก ต้นหอมเร่งมือหน่อยพี่ซีโม่จะเสร็จแล้ว
แม่อยู่ไหน
เดี๋ยวก็มาลูก
ครูหนูไม่รู้ว่าอ่านแบบไหน
โอ้โหเอ๊ะซีโม่อยู่ชั้นออะไรครับ
หนูอยู่
อสองแล้วคนนี้
หนูอยู่อหนึ่ง
อหนึ่งโรงเรียนอะไรคะ
เตรียมประสิทธิ์
หรอแล้วซีโม่อยู่โรงเรียนอะไรครับ
สาธิตพัฒนาใกล้ๆบ้านเราเอง
โอเคครับเร็วเร็วเร็วเก่งมากเลย
ห้อง